สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆครับ อันนี้ก็ช่องมะเดี่ยว ผู้จัดการบอสโจลำเพลิน OFFICIAL ครับตอนนี้ก็กำลังเดินทางไปงานแรกก็ถือว่านี่แหละครับ เนาะในนามของผู้บริหารที่บอสโจเรานั่งอยู่ครับก็ต้องไปนี่แหละครับ เขาก็เอิ้นว่าเป็นทูตสัมพันธ์เนาะอีกจังหนึ่งนะครับ มาแรงนี่ก็พบพ้อกันอยู่บางพลีครับ นี่สำหรับคลิปนี้ครับสิมาเว้ากันกับพี่มะเดี่ยวนี่แหละสองคนนะครับในส่วนของเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนาะตอนนี้นะครับ เรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับว่าเฮามีความคิดเห็นว่าจั่งใดกันมันถูกต้องบ่อิหยังจั่งใดนะเขาลือกันให้แซ่บจั่งซี้นะความหมาย
ข่าวลือข่าวลือ
คือเฮาได้ยินข่าวแนวนี้นี่มีความคิดเห็นจั่งใดนะหรือมันมีเขาเอิ้นว่าเลสไนอิหยังหรือว่าเงื่อนงำอิหยังมันถูกต้องบ่จั่งซี้แหมแบบ เอ๊ะทั้งๆที่มีสัญญาอยู่นี่เนาะเฮาเว้าตามเนื้อหาที่เฮาเห็นน่ะตามสื่อโซเชียลหลายคนหลายท่านหลายหม้องหลายบ่อนเพิ่นก็ได้เว้าถึงเรื่องนี้กันช่อง YouTube ช่องต่างๆ ที่เพิ่นติดตามอยู่เพราะว่าเรื่องแนวนี้เนาะมันมีในทุกๆปีนะทุกๆฤดูกาลเอ๊ะ
ทุกๆปี ทุกๆวง
ทุกๆวงทุกฤดูกาลน่ะ
ทุกๆวงก็อาจจะเจอแบบนี้
เนี่ย
เหมือนกัน แบบใด
อืม
จั่งใดพี่น้องอาจสิระแคะระคายแหน่
อืม
พี่น้องอาจสิได้ยินข่าวคือกันล่ะครับเราแต่ว่าอาจสิบ่ก็บ่รู้ดอกครับบ่ได้ฟันธงว่าจริงหรือเท็จประการใด
เนาะ อา อืมแต่ว่าบัดนี้เว้าถึงว่าเนาะมันก็สิมีลงแบบสวยงามเนาะแต่เว้าถึงคือใบไม้มันก็สิมีการผลิใบเนาะเพื่อที่จะให้ใบอ่อนมันผลิออกมาใหม่อีกนะครับเกิดขึ้นมาใหม่บัดแต่ว่าบัดนี้การฉีกสัญญาเนี่ยเจ้าว่ามันถูกต้องบ่เจ้าว่ามันเป็นขัดๆอิหยังจักอย่างบ่
แม่น การฉีกสัญญา
เออ ฉีกสัญญาแหม
เอานั้น
ถ้าลงแบบฉีกสัญญานะมันก็สิมีฉีกสัญญากับบ่ฉีกสัญญาเนาะแบบหมดสัญญาอิหยังมันก็สิต่างกันเดะ
อืม
เออถ้าว่าฉีกสัญญานี่เจ้าว่ามันคือบ่
มันก็บ่คือแล้วคันว่าฉีกคำว่าฉีกมันก็บ่คือแล้ว
เออ อืม
คำว่าฉีกก็ต้องมีการฉีกขาดจั่งซี้บ่
อา
เอาตามหลักกฎหมายนี่เอานักกฎหมายเจ้านี่นิกกี้มีความ นั่นว่าจั่งใด
มันก็บ่ถูกต้องอยู่แล้วล่ะอันดับแรก
ไม่ถูกเพราะว่ายังไม่หมดสัญญา
แม่น ความเสียหายมันสิเกิดขึ้นเดะ
คือจั่งหมอลำเรานี่
เออ
ทำสัญญาว่าจ้างจั่งซี้
แม่นแล้ว
หมอลำเล่นไม่ตามสัญญาแต่ปกติต้องเล่น3 ทุ่มถึง6 โมงเช้า
อืม
แต่ไปเลิกตี 1จั่งซี้ด้วยเหตุหยังมันก็ต้องมาคุยกันเดะ
อืม อืม
ฝนตกฟ้าร้องหมอลำไม่สามารถทำการแสดงได้จั่งซี้มันก็จั่งมีเหตุผลของมันว่า
อืม อืม
แบบใดคือบ่หมอลำเล่นบ่ตรงตามสัญญาอันนี้ก็คือสัญญาศิลปินก็คือกันครับแม่นบ่นิกกี้
อืม แม่นแหล้วเนาะคือกันน่ะ
มันก็ต้องได้คุยกันหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างว่าเพราะเหตุใดแม่นบ่ล่ะมันต้องมีอะไรในกอไผ่
แม่น เออ
หรือเปล่า
มันสิมีอิหยังบ่มันคือเป็นหยังคือต้องฉีก
หรือยังไง แม่นเป็นหยังคือต้องฉีก
ทำไมถึงต้องฉีกถ้าสมมุติว่า
ถ้ามีเหตุสุดวิสัยหรือว่า
เออ ไม่สามารถขัดขืนหรือหลีกเลี่ยงได้เนี่ยก็สิว่าเป็นอีกแนวหนึ่ง
บ่สามารถที่ไปนำทีมงานได้
เออ เช่นเจ็บเป็นเอ็นอุ่น
บ่จำเป็นต้องฉีกก็ได้เดะ
แม่น
หัวหน้าหรือ ผู้นำนี่เขาก็สิเข้าใจอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องฉีก
ดูถึงข้อเท็จจริง
แม่นๆ
ถ้าเป็นระบบราชการนี่ ลาป่วยคุณก็ต้องมีใบรับรองแพทย์
แม่น
ลักษณะนั้น
พ่อแม่ไม่สบายต้องไปเบิ่งไปแยงเพิ่นบ่จั่งซี้
เออ แม่น
ไม่จำเป็นต้องฉีกสัญญาคำว่าฉีกสัญญาคือ
มันร้ายแรงเดะข้อยว่าเดะ
ต้องปรับต้องเอาเงินมาจ่ายกันบ่หรือจั่งใด
ปรับถ้ามีมัดจำก็ต้องริบมัดจำ นี่ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์
อ๋อ อืมๆๆ
ถ้าฝ่ายไหนผิดสัญญามันก็คือกันไหม
อืมๆ
แม่นบ่ล่ะสัญญาศิลปินสัญญามันก็คือประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ถ้างั้นเราจะทำสัญญาทำไม
แม่น
อันนี้เราบ่ต้องเว้าถึงแค่ถึงไปว่าอันสัญญาใจสัญญาจ้างคือบอสเลาว่าดอกอันนั้นคือใจดอกอันนั้นคือใจให้กันแล้วแต่ถ้าสมมุติว่าฉีกสัญญาเนี่ยไม่มีใจแล้วครับ
อา
อันนี้คือในแง่ผมเด้คือคนไม่มีใจแล้วนะถึงพูดถึงคำว่าฉีกสัญญานี่
ฉีกสัญญามันก็คำว่าฉีกนี่มันก็ดูฟังบ่ลื่นหูปานใด
แม่นบ่ล่ะ โอ้ยร้ายแรงแล้ว
ฉีกก็คือเหมือนแตกหักอะนะ
เออ
เหมือนแตกหัก
คือเลยคำว่ามีใจให้กันแล้วนะถึงต้องฉีกเด้
ไม่มีใจซั้นดอก
เออคือที่แรกนั้นมีใจให้กันแล้วแหม
บ่มีใจ เบิดใจให้กันแล้วไปจั่งซี้บ่
บัดที่เออมันเบิดคำว่าใจแล้วจนเว้าจนพูดถึงคำว่าลายลักษณ์อักษรแล้ว
เอาเว้าง่ายซะคือจั่ง
เออ
ผัวเมียแต่งงานกันบ่
เซ็นใบหย่า
สิ หย่ากันบ่
เออหย่ากับว่าแยกกันอยู่ต่างกันเด้
ทั้ง แต่ว่าบ่ได้ผิดกันนี่แหมมันก็คือดีๆกันอยู่คือกินข้าวกินน้ำนำกันอยู่
เออเป็นหยังคือตรงขนาดนั้น แม่นบ่ล่ะ คันคือง่ายๆคือการตัดขาดเลยเดะ
เออ คำว่าฉีกมันก็ดูไม่สวยฟังดูไม่สวยอยู่แล้ว
อา เออ
ก็เหมือนตัดขาดนั่นแหละ
แม่น
อืม
แล้วก็คือหมายความว่า ถ้าสมมุติว่าฉีกไปแล้วเนี่ย มันก็คือแก้วเนาะคันมันแตกแล้วมันประสานกันบ่ได้เดะ เออ เอามาต่อกันมันก็มีรอยร้าวคือเก่าแหม ความหมายมันไม่ใช่ว่าถ่านไฟเก่าจุดยังไง
อืม
มันก็ติดเดะมันบ่แม่นเดะ
ถ้ามีเหตุผล ดีๆเว้า
ความจริงไหม
ต้องพูดความจริงเดะต้อง
เออความจริงไง
ความจริงต้องปรากฏ
เออแต่ว่าบัด
อืม
ผมว่า FC เนี่ย เพิ่นเบิ่งเพิ่นรู้เดะเพราะว่าเพิ่นเบิ่งจากเหตุผลแล้วก็ ข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นนะ เพราะว่าซุมื้อนี้บ่แม่นแบบว่าบ่รู้จักซ้ายจักขวาแล้วแหม เขาเจ้ามีวิจารณญาณมีการพิจารณาตามความเป็นจริงแหม บ่แม่นโพ้โพ้มาจั่งซั้นจั่งซี้ โอ๊ย คันสิไปตั๋วง่ายปานนี้ซุมื้อนี้มันอยู่บ่ได้แล้ว
อืม
แม่นแท้ FC สาวน้อยเรา
อันนี้เราเว้าถึงศิลปินที่มีสัญญาเนาะ
แม่น
เราบ่ได้เว้าถึงผู้อื่นเดะ
ไม่ได้พูดถึงใครไง
ไม่ เราพูดถึงศิลปินที่มีสัญญา
เออ แล้วก็พูดถึงการถ้าสมมุติว่าฉีก
แล้วก็
แล้วก็ไม่ได้พูดถึงใคร เพราะอันนี้คือข้อเท็จจริงมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยยังไม่มีใครฉีกสัญญานะณปัจจุบันเนี่ย
อันนี้ ก็ถือว่าให้ความรู้พี่น้องนำผู้บางคนบ่รู้
แม่น ให้ความรู้
บ่แม่นว่าแต่วงสาวน้อยเดะวงอื่นก็คือกัน
ทุกที่
นะครับ
ในวงการเลยเอาไปง่ายๆ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหัวหน้าคณะผู้บริหารวงหมอลำในภาคอีสานนี่หมอลำเรื่องต่อกลนี่บ่ว่าสิเป็นวงใดก็ช่างล่ะหลายๆวงนี่เขาเจ้ามีกลุ่มภาคีเดะ
อืม นั่น
กลุ่มภาคีที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นคุยกัน
อืม
มีไลน์กลุ่มมีประธาน
อืม
มีรองประธานสองคน
นั่น
แล้วมีที่ตั้งเป็นสำนักวัฒนธรรมมหาลัยขอนแก่นจังหวัดขอนแก่นเป็นจุดศูนย์รวมศูนย์กลางของหัวหน้าหมอลำบ่ว่าสิเป็นพ่อวีรพงษ์วงศิลป์พ่อเอะภักดีระเบียบวาทะศิลป์พี่บอยศิริชัยสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกวงเลยที่อยู่หมอลำขอนแก่นหมอลำกาฬสินธุ์หมอลำสารคามที่เป็นหมอลำเรื่องต่อกลที่เพิ่นเข้าร่วมภาคีบ่ว่าสิเป็นวงน้อยวงใหญ่ประมาณ48คนพู้นเดะอยู่ในกลุ่มผมก็หนึ่งในหั้นที่อยู่ในกลุ่มนำคือกันครับผมก็เชื่อว่าเพิ่นก็คุยกันอยู่แล้วล่ะเรื่องบ่ให้หมอลำที่อยู่ในกลุ่มภาคีนี่
นี่ นี่ ศูนย์รวม อืม อืม อืม
ที่อยู่ในเครือข่ายของกลุ่มภาคีหมอลำนี่ห้ามเพิ่นนี่มีข้อตกลงกันอยู่ว่าห้ามเอาศิลปินกันห้ามแย่งศิลปินกันบัดนี้หมอลำเพิ่นก็จั่งแล้วก็เพิ่นก็ให้นักกฎหมายของคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนี่มาดูสัญญาไม่ว่าจะเป็นสัญญาว่าจ้างกับเจ้าภาพหรือสัญญาการทำสัญญากับศิลปินก็มีคือกันเดะครับเพิ่นก็มีนักกฎหมายมาให้ข้อมูลว่าการเฮ็ดแบบนี้เมื่อวงนี้โดนปัญหานี้แล้ววงนี้สิเฮ็ดจั่งใดจั่งใดเพิ่นก็มีข้อตกลงกันอยู่เดะ
อืม เนี่ย อืม
เพิ่นเว้ากันไปกันมาตามที่ผมเข้าไปในที่ประชุมนำเพิ่นหลายๆรอบเนาะ
อืม
นะครับเพิ่นก็บ่ได้ส่งเสริมบ่ได้สนับสนุน
ก็มันบ่ถูกต้องแหมมันไม่สวยงามนะ
แต่ ถ้าสมมุติว่าอยู่ดีๆศิลปินวงใดวงหนึ่งขอฉีกสัญญากับหัวหน้าคณะนั้นมันก็ดูบ่ดีปานใด
มันก็ดูไม่ดีคือมันถูกต้องแน่นอนแหละ
มัน
มันก็เหมือนกันกับผิดสัญญาตามมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์แต่ว่ามันบ่สวยงามแหม
คือ มัน ถามว่ามันถูกต้อง
มันถูกต้องตามกฎหมายแต่มันไม่สวยงามตามขนบธรรมเนียมแบบว่า
ถ้า ฟังดูแล้วมันก็
อันนี้แหม
ว่ามันก็ผิดประเพณี
ร้ายแรงเนาะ แม่นแม่นร้ายแรง
การฉีกสัญญาคือ ต้องพยายามจะทำให้ทุกอย่างเป็นโมฆะจั่งซี้นะ
อา
รวบรัดตัดตอนเอาง่ายๆซะ
อา
เออ
<coughs> ฉีกสัญญามันก็ส่ำผิดคำเว้าบ่
แม่นๆมันก็
ในแง่มุมมองเจ้าอา
ประมาณนั้นล่ะประมาณนั้นประมาณนั้น ก็เหมือนกับผิดสัญญานั่นแหละแต่ต้องการยุติซื่อๆมันก็เลยยอม
อา อืม อยู่ซื่อๆก็อันนี้นะ
ไปถูกปรับจั่งซี้บ่เออ
แม่น เออแต่ว่าคันแม่นสมัยแต่แก่แต่กี้แต่ก่อนเนาะ มันก็สิบ่มีดอกคำว่าสัญญาจั่งซี้นะบ่มี
ถามว่า หัวหน้าวงแต่ละคณะนี่เขาไม่ต้องการแบบนี้หรอกเพราะว่าอะไรเพราะว่า
อืม
หนึ่งเพิ่นบ่ได้มาต้องการเงินนำศิลปิน
อืม
เพราะว่าเพิ่นเป็นผู้สร้างเพิ่นเป็นผู้ปั้นมาอยู่แล้ว
แม่น อา
เพิ่นเป็นผู้สร้างผู้ปั้นผู้ให้โอกาสผู้ให้จับไมค์
อืม
บนเวทีเพิ่นอยู่แล้วบ่ว่าสิเป็นวงใดก็ช่างล่ะเพิ่นบ่อยาก เงินส่ำนี้บ่ได้ว่าบ่ได้ดูถูกเงินส่ำนี้หรอกแต่ว่า ผมเชื่อว่าหัวหน้าวงแต่ละคณะไม่ได้ต้องการเงินจากศิลปินในจุดนี้
อืม
แม่นบ่
แม่น
อืม
ผมก็คิดว่าจั่งซั้นเดะ
เจ้าว่าจั่งใดซั้น
ข้อยก็ว่าจั่งซั้นแหล้วเนาะ
อืม
คือคันฮอดโอ๊ยอย่าสิว่าฮอดฉีกสัญญาเถาะเพราะว่าตอนเฮ็ดสัญญานี่เอาใจเดะแบกใจมาเพื่อที่จะมาทำสัญญาทำสัญญาเพื่ออะไรเพื่อที่จะยืนยันเจตนาเป็นลายลักษณ์อักษร
ถูก
อานี่คือเว้าแบบชัดเจนเลย ทำไมถึงทำสัญญาเพื่อที่จะแสดงเจตนาให้เป็นลายลักษณ์อักษร
อืม
ว่าเฮ้ย ข้อยมั่นใจแล้วล่ะเพื่อที่จะอยู่หม้องนี้
อา
คือกันกับเราเฮ็ดสัญญาก่อสร้างเอาง่ายๆก่อสร้างสัญญาซื้อขายกันคือ การยืนยันเจตนาโดยชัดแจ้งที่เป็นลายลักษณ์อักษรถ้าคุณผิด
แม่น
ถ้าคุณฉีกสัญญาหรือผิดสัญญา มันก็คือหมายความว่า เจตนาเจ้าแต่ที่แรกนั่น
บัดนี้
มันถูกหักล้างไปแล้ว คือตั๋วเจ้าของ
บางวงเพิ่นอาจสิบ่เคยเจอเหตุการณ์นี้
แม่น
มันก็สิเป็นถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์ที่พูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงเนี่ย
อืม
แต่ละวงเนี่ยก็จะสร้างมาตรการขึ้นมาอีกเดะสร้างเกราะคุ้มกันขึ้นมาอีกเดะ
แม่นก็ต้อง
เออ
คุ้มกันวงเอ๊ยอั่นวงเจ้าของแหมองค์กรเจ้าของแหล้ว
จากปรับ จากทำสัญญาหากผิดสัญญาต้องปรับเท่านี้มันก็สิเพิ่มเป็น
แม่น
เพิ่นเป็นเกราะคุ้มกันเหมือนกับว่า
เขา
สร้างความลำบากให้ศิลปินรุ่นหลังอีกเดะ
แม่น
เออ ถูกบ่
แม่นแหล้ว เขาเอิ้นคันภาษาทหารเนาะ
อา
เขาสิว่าสร้างกฎให้เจ้าของแหม
เขารู้จุดด้อยแล้วนี่เขารู้จุดด้อยแล้วเดะ
บ่ไปไสแหมเออ ก็คือกันกับเม็ดเลือดขาวแหล้วแม่นบ่ล่ะมันก็สร้าง
แม่นๆๆๆๆ
มันก็ช่วย ป้องกันแหมร่างกายเราจั่งซี้แหล้ว มันก็เป็นจั่งซั้นตั่วบัดนี้ เก่าก็ไปยากบัดนี้ใหม่ก็มายากแล้วบัดนี้
แม่นๆๆๆๆ
คนที่อยู่ก็อยู่ยากแล้วบัดนี้
อยู่ยาก
อีหลี นั่นมันก็สิเป็นไปเรื่อยเรื่อยตั่ว นั่นล่ะพี่น้องครับเออ
หลายคนก็ดีสงสัย
อืม
เพราะถ้าทำไมศิลปินถึงกล้าทำแบบนี้นี่หลายคนเลยมันสิเป็นคำถามเลยล่ะผมก็ยังสงสัยอยู่เอ๊ะคันมันเป็นคือเรื่องจริงคือสิกล้าเฮ็ด
อืม เนาะ เขาเจ้าคือกล้าเนาะเว้าถึงนะ
คือสิกล้าเฮ็ดก็คืออยู่ดีๆแบบบ่กี่มื้อก็น้ำเปลี่ยนใจปลาบ่ฮึ่งใดนะ
เออ งงเนาะบางเทื่อก็ได้เนาะ
แต่บางเทื่อก็งงอยู่
เออ นั่นล่ะพี่น้องก็ใช้เขาเอิ้นว่าพินิจพิเคราะห์เอาตามข้อเท็จจริง อันนี้คือเรา
อันนี้เว้า
เว้านี่เรามาให้ความรู้เดะ
ให้ความรู้เว้าสู่กันฟัง
เออ เพราะว่าพี่เดี่ยวนี่ก็อยู่ในวงการมาโดน
ถ้าเทียลูกหลาน FC เฮานี่
อืม
อาจสิได้มีโอกาสมาเอาลูกเอาหลานมาฝากอยู่กับวงสาวน้อยเพชรแพงหรือว่าสาวน้อยลำเพลินโชว์ก็ได้
อา
นะครับมันได้หลายอย่างเพิ่นก็นี่ล่ะวิธีการแบบนี้หมอลำเขามีวัฒนธรรมแบบใดเป็นจังซี่จังซี่
อืม
แต่กี้นี่หมอลำสมัยก่อนเพิ่นบ่มีดอกครับว่า
บ่มีดอก
สิมาเฮ็ดสัญญาจังซี่มันมีแต่สัญญาใจ
แม่น อืม
แล้วก็เป็นหมอลำก็คือเป็นหมอลำแท้
อืม
หมอลำแท้ลำบ่เป็นเพิ่นก็บ่ให้ถือไมค์
แม่น
นี่สมัยตะกี้
อืม เอาตั่ว
ลำเป็นเพิ่นยังให้ถือไมค์
เออ
นี่แหละครับมื้อนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับมาเว้าพี่น้องฟัง
เออ เว้า
ถือว่าให้ความรู้ให้แนวคิด
ให้ความรู้กัน เว้าจากันสิว่า โอ๊ย พี่มะเดี่ยวไปไสคือเงียบแท้พะนะ
แม่น บ่ได้เว้านำพี่น้องโดนแล้วเด้
เออ นั่นล่ะครับพี่น้องก็
มื้อนี้ เฮาสิเดินทางไป
วันคล้ายวันเกิด
บริษัทท็อปไลน์ไดมอนด์
ครับ ท่านนายห้าง ทวีชัย จริยะเอี่ยมอุดมครับ นี่มื้อบวงสรวงหนังเพิ่นก็มาเดะ
เอาส่ำนี้ละ
มาเป็นเกียรติใหญ่
ขับรถขึ้นทางด่วนอยู่ฝากพี่น้องขอบคุณ
26 26แหม
26วันที่ 26ครับน้องดำดง
กลุ่มปิด อา
ปะทะบอสโจอุ๋งอิ๋งบนเวทีสาวน้อยเพชรแพงหลังจากที่ได้มือกันแล้ว
อา
นะครับพี่น้องอย่าลืมเข้ากลุ่มครับแล้วก็วันพิเศษของสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็คือวันที่ 29มิถุนายนนะครับเป็นวันปิดฤดูกาล2เวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ปะทะสาวน้อยเพชรบ้านแพง
อืม อู้อาญะอีหลี
ความมวลความเสื่อมสิเป็นยังไงบอสโจแจกให้100,000ฟองในงานนั้น
เออ ไข่ไก่เดะครับบ่แม่นไข่บอสโจ
เริ่ม แม่นละแต่เริ่มประมาณบ่าย 3เป็นต้นไปแล้วจะมีการถ่ายทำ
โอ้โฮ
ภาพยนตร์
แทบช็อก
หนังเรื่องคายอ้อซึ่งบอสโจเป็นผู้อำนวยการสร้าง
อืม
นะครับในวันนั้นด้วยนะครับในวันปิดฤดูกาล
โอ้เป็นตาอลังการแท้วะ
นะครับอาจจะมีผู้ใดอยากเข้าฉากผู้ใดอยากย่างผ่านกล้อง
ไปเลย
ไปเลยครับพี่น้องครับ
แม่น
บัตรผ่านประตู
ไปแต่วันเด้อ
ราคา140 บาทแต่บัตรออนไลน์เท่าไหร่นิกกี้
อา 149 บาท
โอ้เหมือนกัน
แม่น
ต่างกันพี่น้องสิได้มีสิทธิ์ลุ้นงัว
9 บาท แม่นๆ
จักตัวบัวละกะบ่ว่า
ไอ้ทองคำอีก
มีทองคำพร้อม
เอ้าพี่แมนก็มาเดะ
โอ
จินตหราพูนลาภอีก
้ แม่นมณีวันจินตราพูดลาบ
โอ้ พี่ใหญ่อีก พี่เพชรสารัตน์
เตี้ย
ติดต่อยากให้กว่ารัฐมนตรีกลาโหม
โอ้ยตั้งแต่อากูแกมมี่ก็โทรบ่ติดโทรบ่ได้โทรยากสำหรับ
โอเค ตัวคลิปเนี่ย
ครับสวัสดีครับ